ฟังนิทานานอ้างแปลงทางไตบะไลดี สุขเลยดีมาพันพบในนบเม ป้านอมตัง ดุดพลังมีหลายลนในกับมนบ่มีเปลี่ยน ส่วนคมหักบ่ขาดเคลื่อนหนีห่างห่างกันพ่อแม่เอ้ย เก่ามาถึงบอนบ้าน สถานที่ดงนา เป็นเคหาคนทุกข์อยู่หนาวเศร้าอย่าง หากกินในดอกนี้ก็พอมีพอได้อยู่ เลี้ยงเทิงไก่ ดอกเทิงหมู ปลูกพืชผักโยข้างพ่อได้อยู่กินแฟนเอ ส่องพ่อแม่อยู่รวม เฮียงห่วมกันมานานก็ได้มีบุตรตาเกิดมาอยู่ด้วย จังได้น้องนางลาผู้หน้าดำมาสู่ ผมกับเมียเลี้ยงดูพ่อปันลูกแลเต่าบ่มีเบาสิ่งบ่ควาน
แฟนผู้ฟังผู้เลิศล้วนชวนมาเบิ่งให้ถึงโอ ฉันสิขอสาธกยกนิทานมาไว้ เน่าได้ไพ่ดงดาว น้ำลูกสาวผู้ดำมอน วาสนาคนจน เสี้ยวเขาเอามอบให้แต่นานพุ่นได้เบิ่ง แยง หัวใจบ่แข็งแรง ฉันบ่ปล่อยดอกบังป่า ลูกเลี้ยงมา กับแพงหักดังตาสองกำ ทั้งสีดำคือมือสีนางฟองบ้านทาน ด้วยความหักความสงสาร ความสัมพันธ์บ่กล้าสิ้น คือเด่นฟ้า ดอกแดงมา นี่น้อโอ้ยไปยากมายากแท้เนาะ
ผมบนเรื่องบะเครื่องหอดเน่าในดงดอนใหญ่ แม่บุญยังเทียบไก่เมียเท่าอีพอเลี้ยงพี่น้องเอ้ย
ฟังแต่สีคำเกียงหน่อยอ่อนซุ้มสาว ตัวฉันคือบุญยั่งนางเฮือนหลังหน่อยปอบทั้งก่อยใจหน่อยนิ่มนวลลูกอีเมถึงบ่เป็นลูกแท้ๆฉันนี่หักไหลพี่น้องเอ้ย ฉันนี่ชื่อว่าบุญยั่ง มีเสียวว่าชื่อว่าอีท่องใบ พอออกลูกมาแล้วนิ่มนวลมีปานดำอยู่แก้มข้างหนึ่ง ผัวมันก็เลยป่ามันไป พอผัวป่ามันแล้วตัวมันก็เสดอเสดอตายไปจากวันนี้ไปตายทั้งไหน ทิมลูกไว้ให้คอยเลี้ยงแต่น้อยจนเท่าใหญ่ เลี้ยงมาแล้วก็หักคือลูกอีหลีลูกแท้ๆนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง ส่วนลูกอีหลีกับมีอยู่คือกันได้แต่ผู้ชายอ้อยต่อยเอาโลดทั้งทุกข์ทั้งยากปาดมือนี่เท่าลูกเขามาหลายคักแท้
โอ้ยมันขอนกันตัวเถ่าเอ้ยเมื่อปิดวงธรรมดานั่นละ
จังใดจังมีเงินสิเลี้ยงลูกบาดนี่ค่อย
แม่จ๋า
ตายตายตายเออ
แม่จ๋าพ่อจ๋า
เออลูกหลา
อิงฟ้านะนะ
เออ
กับน้องๆไหวจ้าพ่อกับแม
ไว้จ้าพ่อกับแม่
แม่ละบอกเพิ่นว่ามีแต่ผู้ชายที่พ่อจ๋าแม่จ๋าจังไดละบาดเนี่ยลูก
แม่จ๋าไม่ต้องมาถามหนูดอกถามอีหน่อยเพิ่งเกิดไม่หัน
ใส่อีหน่อยๆทั้งไดโอ
บอกเบิ่งกัน้นะ
ยอีไทยบ้านสวัสดีนี่บ่
จ้า
น้องซี่แกมมันเป็นจังไดลูกหลาเป็นจังคือว่าเอิ้นพ่อจ๋าแม่จ๋าจังสิลูกมันเป็นจังไดจิตใจนะเฮ้
จ้า เพราะว่าเป็นกระเทยจ้า
แม่มันบาดเนี่ย
โอ้ยเนาะ
มันเป็นจังได
มึงก็เว่าหมองมันแมนเนาะลูกก็ได้
โอ้ยบ้าน
ตอบตรง
ไทยบ้านสวัสดีเบาตรงๆเด้
เออ
เบาปกปกอยากถามหยังบอกมา
เออ
ตั้งสี่แล้วมันเป็นกระเทยได้ไถบาทเขาถามดู
เถ่าเอ้ยเจ้าไม่ต้องสงสัยว่าลูกไส้เจ้าสีหาคนไปยังคือเป็นกระเทย
เออ
เห็นบ่ผุนอีสุดลาตีสีเลือดหมูเหลี่ยมอยุสุดสุดหมูผุนนะ นั่นละตัวดีมันผ้านอกเป็นกระเทยเห็นบ่
โอ้ ยมันไม่ได้เป็นย้อนคอย
นั่นมันเถียงละเท่า
ป้าดมาเป็นย้อนไข่พนันเบื
บุ้
อด
ยเห็ดบุ้ยซะเถอะ
เป็นอย่าง
เมื่อปิดว่องมาคักแท้มือนี่
เป็นว่าข่อยใส่เนี่ย
คือเหลี่ยมก็โมแต่แม่ป้า
ธรรมดาละ
สู้มือกูเห็นตูบสู้กูว่ามันเห็นบวกเท่า มือนี่คือขยันแต่งแต่ว่ามันเขาเดียว ว่ามันผู้จัดการมา
เขาเป็นอันนั้นแม่
บอดกับมาได้เลยแตง
เขาเป็นพิธีกรแม่ภาคสนาม
ที่
โอ้ยไม่ได้เป็นแล้วเขาตัวเขามาเลือกกู
เอาติ
ถ้ากูบอกว่าถือกอยู่ แล้วเสียได้พวกมาไล่หลายๆคือเจ้าสะดอกแม่ขอเล่นแตง
เออ
อาจเป็นยังสี่ไม่ได้เป็นยอดข่อยได้แม่
เป็นยอดผู้ใดล่ะอ้วน
เป็นยอดยี่ลิง
เป็นยอดอีเล้ง อีเล้งเลี้ยงหลานให้เลี้ยงลูกให้เป็นกระเทยคือเจ้าของเนาะอีหานี่เนาะ
จะไปถามไอ้มันเถ่าผู้เดียวมาพ่อมันเอาผู้อื่นไปนั่น
เออเป็นหยังกะสร้างทอสุมือนี่สังคมยอมรับเบิดแล้ว
แมน
ขอให้เป็นคนดีของสังคมนะลูกหลาเด้อ
เท่าเอ้ยเมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าคอยก็เห็นดีเห็นงามนำส่วนสุอย่าง
นั่น
แต่บ่เมาเลี้ยงเซียวเจ้าเนี่ยคอยศูนย์บ่ท่านเศร้าเด้เท่าเอ้ย
ศูนย์อีหยังอีกละบัดเนี่ย
ก็บังแต่ละเอาลูกมาฝากเขาเลี้ยงตั้งแต่ตีนทอปลาหอย
นั่น
แล้วนี่ห้องสองคนเลี้ยงทามั่นจนว่าใหญ่เป็นสาวแล้วบ่เคยมาถามข่าวถามข้าวหาลูกหาเต้าจักเถื่อตั้งแต่หมามันยังหักลูกอันนี้คนนะแท้ใครว่ามันสัวก็หมาได้เซียวเจ้าเถ่าเอ้ย
มันกระซัวก็หมาน่ะแหละจะไปซ่ามันทอ
โอ้ย
มันสัญญาว่ามันได้ดีมันสิขึ้นมา
ได้ดีค่อยสิมาติเท่า
รอต่อไป
ว้ายย่ามไหนบาท
มาของพ่อให้มันเด้อขอเลี้ยงจนใหญ่เป็นสาวเนาะลูกหลานเนาะ
แม่นั่นละจ้าแม่จ๋าพ่อจ๋าบ่ต้องไปบอกหาเพิ่นดอกผู้เพิ่นบ่ได้เลี้ยงน่ะสร้างเพิ่นเถอะพี่พ่อกับแม่พี่เป็นคนเลี้ยงนิ่มนวลมาบุญคุณครั้งนี้น่ะนิ่มนวลบ่มีมือลืมดอกจ้าพ่อกับแม่
นั่น
เบาดีต้นละเถ่าเอ้ย
เลี้ยงมากกับหูจักคว่ำหูจักจาหูจักเบาเวียกการงานสั่งทุกสิ่งทุกอย่างเฮ็ดเรียบร้อยไปลูกเอ้ย
แม่จ๋าเวียกงานนั้นนั่งทำทุกอย่างบ่ได้ว่างดอกจ้ามารดาเจ้าอย่าห่วงเลยหมูกะเกียแล้วไก่กะเกียแล้วหมากะเกียแล้วน่าสมควรนะ
ว้ายเอ้ยคือว่าจังสัน ซุ่มบ่ฉันนี่พากันเปลี่ยนซื้อแล้วอยาก
เปลี่ยนเป็น
อิงฟ้า
ชาลอต โอปอ
ซื้ออย่างนั้นน่ะ
ซื้อหยังไงอีหน่อยๆนั่น
เอาก็ฝ้าวถามแต่ถ้าได้คิดอยู่
โอ๊ย คิดว่าท่านสิลูกโอ้ยจังสี่แล้ว
โอ้ยสิว่าอิงฟ้าชาลอดโอบป่ออีหยัง
เออ
ว่าคิดพ่อเดี๋ยวแต่น้อยๆน่ะนะแก่ผ่าโดดหน้าน้องกันตามอยู่นั่นนั่นบ่ได้น้อยบ่คิดซื้อบ่ท่านออกนั่นได้น้อยนั่นหำได้น้อยแหล่ๆซะเหรอแม่
เออ
เออ
อย่าว่าหำ
มาสมุหนูแม่
ฮะอย่างซั่นน่ะแม่
จิมิ เออจิมิหน่อยเขา
จิมี่ติแม่
เออ
โอ้ยหนูก็หยอกน้องหยอกนุ่งเล่นไปจังซั่นล่ะแม่จ๋าพอดีล่ะแก่ครบฝันให้หนูนะแม่
ฝันว่าจังไดลูกหลา
เมื่อคืนน่ะหนูฝันว่างูน่ะมันมาหัดหนูฉันได้เดี๋ยวนี้แม่หัดทั้งไตแล้วก็เรื่อยขึ้นมาทั้งทั้งน่ะแม่
โอ้งูตัวใหญ่บ่ละลูก
โตใหญ่แล้วเนาะซ้ำแขนเลยเพียวๆ
แม
ตีเลขครั่บตีเลขตีเลข
มึงบาด งวดนี้มีเลข 8 8118อีกแล้ว
เออ โอ้
มันมาเป็นแปด
ไม่หยังกัน ฝันไปจากได้ผัว
ฝันไปอยากได้ผัวล่ะ
เออเอามึงคือเป็นมือนี่มึงพี่น้องหลายบ่มือนี่
พี่น้องไม่ได้หลาย
ไปหยัง
เราหลาย
เราหลาย
มันเป็นเลขแม่นเบอร์
แม่นหยัง
หนูคิดว่าหนูจะได้ผัวจะได้แม่
เอ้ ย
ฝันอยู่ฝันกินได้อีนี่
แม่ ขออนุญาตเตะปากลูกสาวเจ้าได้บ่
เตะโลดปิดวงแล้วละ
โอ้ย กบร้อยกูเตะปากแน่นะ
ลองยกขึ้นมาให้ข่อยบักกำลาดรถอ่ะ
ไว้ ยกคืนเขาก็เห็นอีน้องแนดกูตัว นิ่มนวลเอ้ยอีห่ามึงที่เบาหยางมึงเคยซ่องกระจกเบิ่งสารรูปเจ้าของบ
ไม่อย่างนั้นนี่เอ้ย
่ โอ้ยหน้าดำหน้าแลปานการปานนี้ซาดนี่มึงไม่ได้ดอกผัวนั่นนาง
มันผู้ให้มันเห็นภาษาหนาแลหน่อยๆนึงน่ะ
เฮ้ย อย่ามาหน่อยเถอะเต็มแก้มมึงเปียงนึงนั่นบ่ได้ดอกผัว
มันบ่แมนบ่แมนหนูฝันแม่นอยู่หนูฝันคิวอยู่
ฟัดเที่ยว ข้างใด
คนละคิวฝันแม่นนั่นแม่
ตี
หนูสิบอกสุใหญ่ฟังไปนั่ง
เอาสีใหญ่ฟังแน่
ก่อน
โอเคโอเคโอเค
ไปรับบอกเดี๋ยวเลี้ยวบางหนาคอยเนี่ย
โอเค
ร้อยหลอดตาน่ะ
เอาเบามันกระแมนคือความมึงมาอยู่เนาะ
พระท่านเดว่า
ตี เอ้ยขอโทษขอโทษเอาไป ดีอยู่
โอ้ยพ่อแม่เอ๋ยความฝันนี่ฝันดีลูกก็ว่าตามตำราว่าไว้คนเท่าเพิ่นจา มนุษย์ในโลกลางกะล้วนแต่มีบุญกรรมเป็นทุนพาพบประจวบจริงลิงพอ บุเพมันพาพ่อบลีล้อโลบหลีกบ่มีขีกดอกหน้าคนนี่คู่คอง คนเขาเกิดอยู่ทอง ก็มีแม่มารดามีบิดาเคียงสองจังค่อยเป็นคนใด ตั้งแต่คนจนให้อนาถาเทียมแทบพ่อเอ๋ยยังมีผัวอยู่ซ้อน ฉันนี้ก็ยอมมี พ่อแม่ เพิ่นก็ยังว่านั่นได้แม่ตั้งแต่คนจนให้อนาถาทุกขมอดยังมีผัวอยู่รวมนอนสอนกอมกายภาษาหยังผู้ให้ใจบมนคือกายอันทั้งในขาวจัวมันเป็นสีดำค่ะเหมือนตัวแม่
ว้ายจะมาเบาไหลถอฟ้าสิพาปากมึงเดี๋ยวนี้
เอา
ทางในขาวจัวจังไดตั้งแต่น้อยเท่าไงกูบ่เคยเห็นทางในกูขาวจัวแม่มันจักเทียดอก
แม่นเหรอเจ้า
แดดก็บ่ได้ตากแลอยู่ปีปีอันนั่งอยู่หน้าเวทีอันตาเหลี่ยมแนบๆอยู่นี่ก็บ่มีภูเขาดอกคิดว่า
ว้ายเจ้าจะมาเบาพี่น้องไทยขอนแก่นไม่ได้พวกขาวๆฮะ
ขาวย้อนหยัง ขาวย้อนหยัง
บ่รู้ละแต่ว่านั่งอยู่นี่หนูคิดว่าซึมขึ้นมาแล้วล่ะแม่
ว้าย มึงถามพอมึงเบิ่ง
อัน
ฮะ
อาจจะเฝ้าเถียงกัน
ฮะ
ยัง
เอาก่อนไปตลาดมาเขาได้ยินข่าวสิเด้
ข่าวว่าจังได
ข้าวหยังอีกด้วยนี่
เอามาจากได้ผัว
เออ
ฮะ
เขาได้ยินข่าวในเมืองในวังเขามาประกาศหาเรียกครูตัว
ว่า ในหยังก่อน
โอ้
ในเมียงในเวียงในวัง
ตี
กูละไปทั่วแล้วล่ะ
เลือกคู่แบบไหนเดี๋ยวนี้
อ้าวองค์ไส้พิหาพระองค์
ว้ายแม่พอดีกับที่หนูฝันเลยแม่
พระ
โอ้
เมื่อคืนเนี่ยหนูฝันว่าหนูจะได้ผัวหาคนหมดเลย
โอ้ย เขาเอาผู้งามเขาเอาผู้งามอีเป็ดกกโพงไอ้
ว้าย
เอากับหนูกับงามจะได้ละแม่ป้า
โอ้บ่งามดอกกูงามกว่า
ป้าตุ่มหัวแม่ภาษาอ่อนเถอะ
เจ้าบาดาละ49 บาทก็สวยได้
จังสั้นละแม่
ไปได้เขากับว่าเลือกดอกมันผู้ให้โพด
แมน
เขาประกาศว่าอยากได้คนสวยคนงามหน้าดำปีปีอยู่ไปเขากับว่าเลือกดอกลูกลา
แม่จ๋าถ้าหนูไม่ได้ไปเลือกคู่ในคราวนี้น่ะหนูตายก็ได้ละแม่ว่าหนูน่ะอยากได้ผัวนะแม่
เอ้ยกูจะได้โพดอยากได้พ่ออยากได้ผัวก็ได้มึงหีเชี่ยวได้ผู้ใดกูถามมึงก่อน
เจ้าน่ะละพระมันเป็นไฟเบิ้งอยู่เดี๋ยวนี้
คอยนี่ตีหีเชี่ยว
แม่น
บ่เขาว่าเป็นได้นะหมอท็อปผู้ละหีเชี่ยว
อะตี
หมอท็อปหีเชี่ยวแห้งมือนี่
วะ
ไปบ่ลูก
แม่จ๋า
เขาสิไปเรียกครูแล้ว
ลูกออกไปไหนเนาะ
นี่
อันน้องสาวลาวไม่พอไหมนี่แม่
เบียนขเหลียวเบิ้งแล้วมีแต่คนงามๆลูกสาวเฮา
ฮัลโหล
ไปแม่ว่ามันต้องได้จักคนละไปลูกลาไปขนาด
จ้าแม่
ไปเตรียมตัวเขาว่างเด้อลูกลาเด้อ
จ้าแม่
แนวเป็นชายแต่กายลาง
แต่เคียงบางดูงามพอง
มโนในมอมน้องนั่นขาวเกียงสง่าดีเดนอ แม่นอย่างน้อมาบงสี จึงมีเพศทั้งสามโตเป็นชายใจเป็นหญิงเป็นเรื่องจริงสมัยนี้ เป็นคนดีบ่เป็นลายยิ่งเหลือสายก็มีค่า เป็นเพศหยังก็ตามยาขอแค่ว่าคิดลาย สบายได้ หงจะเลื่อน เอ้ยนี่นา มาน้องลาพี่นี่สิพระเบียขาวผัวเด้
โอ้ยไปกับไปซะนะ
เอาบัดนี้นิ่มนวลเอ๋ยบุญพลาสิ